อยู่นะครับผู้วางครับฝั่งนู้นมีอาวุธหนักทั้งนั้นเลย hey! ลเฮ้ยระวังมันจะคว้าเราเบได้นานะไอรเบิล้ว <Hey! S 1> ลไไ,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 ไเบิด้ไอน้า hey! <Huh? S 1> ไอ้อไอไอ้อไอไอไฮไอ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 ไไอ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 นอไอไอไอิอไอไไอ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 ันไอไออไอ ไอ้ปากมาด้วยเลยล่ะอยู่นี่โอ้ยต้ม<า> <ใ masked S 1> ตังตรงนี้มาเลยมาจากอาศิลาพวกาโยนทั้งโคกทั้งไรหนาขนาดนี้ครณกอล์ฮะในข่าวว่าจะเปิดร้านส้มตังเอาไปเลยแล้วกันเฮ้ยคุณเดชานฮะโคกผมมีแล้วผมขาดแต่ตู้แช่ไอ้บ้าไตู้เนี่ยลูกซื้อจริงจริงวะไอ้หลัเอาเหรอผมว่าไม่ได้การละเราอย oui? ู่อย่างเงี้ยเราต้องเสียเปียกแน่ผมว่าเราต้องดึก ใจเย็นใจเย็นบุกอะลงมาก่อนลงมาก่อนขับไปเรื่ยเพราะเราต้องบุกแต่แต่รู้สึกมีเกลียดมากดึงดูดวารมร์ความเด็กๆตื่นเต้นมากเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกแบบนี้

อะไรกัน,กนกจะตายจะมาห่วงกับข้าวอยู่ใช่ทหารบ้านป่าเอาของข้าวไว้หน้าบังเกอร์นี่นะฮะไปเวราบุกบุกผู้กองฮะผมก็เหยียบกลับเมื่อกี้ครับผู้กองกลับข้าวอีกนะสิใช <IL. S> ่เป็นแกงตายปลาเรียนกลับละบอลไปไปกลับละบอลกลับละบอลไอ้เจ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอย่ากลัวเรียนขาวไอ้ตรงเนี้ยกูต้องเป็นนี่มากลัวอะไรแทนเนี่ยบ้าบอไเนี่ยทหารอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัวผมบอกคุณแล้วไง ผมไม่มีวันทิ้งพวกคุณผมจะไปตามคนมาช่วยคุณผมไม่ทิ้งมึง